จะเป็นโพดเป็นโพดนะคะพี่น้องงูนี่ มึงเนี่ยแหละค่ะ สาบลาบอยู่ค่ะ ลงไปนี่ก็มีแต่เห็ดนะคะพี่น้อง โอ้ยฝั่งทางบนก็เห็ดค่ะ
นี่พี่สาวครับกุ๊กไก่ channel ครับ รู้สึกว่ามันสีสั้นๆจังหน่อยครับมันตื่นเต้น
มีแต่ดอกใหญ่ๆนะคะ พอยังสีเป็นไผกระตื้นเต้นนะคะพี่น้อง เบิ่งดอกเห็ดเนี่ยแหละค่ะ เห็ดสวบรวบอยู่
มันสั้นหนึ่งสีครับมันเลยทายยากครับ อันนี้หน้าเพิ่นพามาหน้าเพิ่นก็ได้แท่งครับ
ค่ะ ก็สิมีสั้นๆแหน่จักหน่อยนะคะพี่น้อง หมูใหญ่คักนะคะหมูนี่ เดี๋ยวเกือบไปทางคุณค่ะ สะออนแห้งนะคะ
เห็ดนะครับ ลงไป
นี่นะคะ เอาใส่ถุงนะคะพี่น้อง งามค่ะอีดีค่ะเห็ดหมูนี่
ไม่เป็นไรใส่ตะกร้านะครับใส่ถุงครับ โอ้พี่น้องก็ถือว่าก็ไม่เป็น เฮ็ดปูนสีแยกอีกเทื่อนึงครับ
นี่ก็เป็นพีที่ว่าเพิ่นพามานะคะ เมืองหนองทรายใส่อยู่ทางล่างนะคะ
นี่ครับ
เดี๋ยวไปกันต่อเลยค่ะ ดอกนี่งามดีค่ะ มันติดหินนะทางล่าง ดอกงามค่ะค่ะพี่น้อง เบิ่งนะคะนี่ค่ะหมู่นี้ที่เฮาได้นะคะ มีแต่